สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาขายตัว หนึ่งดอกนะครับ ฉายาไม่ครบนะ แต่ปืนวันนี่ เป็นปีครับผม ปี2ปีอะ โหผมว่า2ปีน้อยไป ตัวละครอีกประมาณครึ่งปีนะครับ ตัวละคร IC อีก90กว่าวัน หัวกะโหลก100กว่าวันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูข้างในครับ ตอนนี้ เชลมีอยู่ 4,970 นะครับ เชลเหลือๆที่เติมก็ประมาณ 3,300 นะครับ เชล 4,970 ประมาณ 3,300 นะครับ แล้ว ในเกมนะครับ มีตังอีก 80,000 นะครับ 88,000 เงินแคชอีก 88,000 นะครับ ก็ประมาณ 900 นะครับ ID นี้ เหลือๆเล่นอ่ะก็ 4,000 นะครับ 4,000 กว่า 4,100 4,200 ประมาณนี้ แล้วไอเทมยังเหลืออีกเป็นปีครับผม ต้องจัดแล้วแบบนี้ อันนี้ขอเปิดอยู่ที่ 5,000 นะครับ เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลย นี่นะครับ หัวฉีดก็จี๊ดได้นะครับผม เดี๋ยวเปิดฉายาให้ดูเลย ฉายานี่เป็นของสายกลครับ ปืนวันเยอะๆนี่ก็กลนะครับ เดี๋ยวให้ดู อักบูนะครับ30วัน อักบูนะครับ อัก GSL 30 วัน แล้วผมจะพูดแต่อย่างละ10วันขึ้นนะครับ Anniversary 11 วัน GSL 90 วันนะครับ WOE 30 วัน แล้วก็ อัก Valentine 33 วัน อัก Newborn 30 วัน แล้วก็ อักอะไรอะอักที่เป็นลายต่อๆกันนะครับ30 วัน อัก PVTC 60 วัน อัก Dark Steel 60 วัน อัก อะไรอะสีอะไรเนี่ย ผมไม่รู้ซีรีส์อะผมลืม อัก Hybrid Man 30 วัน อัก G2 คอมมันเอ้ยฟาร์มา G2 Commando 30 วัน แล้วก็อักอะไรอะ เลอะไรเนี่ย90 วัน แล้วก็อักช็อกโกแลต30 วัน คิดคิวปิด61 วันครับ คิด e-sport 60 วัน คิดมิดไนท์บู183 วันครับ คิด 1ST Anniversary 17 วัน คิดบาซูก้า15 วันครับ คิดนิวบอล15 วัน คิด Emperor 30 วัน คิดอะไรเนี่ย 11 วัน แล้วก็คิดไอ้ที่มันต่อๆกันนะครับ 30 วัน แล้วคิด Demonic 30 วัน คิด PBTC 75 วัน แล้วก็คิดอะไรเนี่ยกออะไรเนี่ย 11 วัน คิด Hybrid Man 60 วันนะครับ คิดช็อกโกแลต 30 วัน สไนปืนโค้ดก็มี DSR วันนะครับ แล้วก็มี WOE 37 วัน แล้วก็ไอ้วาเลนไทน์ 7 วันนะครับ พวก M200 Demonic อะไรเต็มเลยครับ แล้วก็ AS50 PBTC 7 วันครับ แล้วก็ AS50 PBTC 7 วันนะครับ แล้วก็เนี่ยนะครับ พวกลูกซองก็มี 1 วัน 1 วัน มีซอมบี้ 1 วันนะครับ PBIC 14 วัน ไอโลมา 31 วันนะครับ แล้วก็ PBTC 7 วัน PBIC 15 วัน Dark Steel 30 วัน ช็อกโกแลต 7 วันนะครับ เดี๋ยวเลย มีพกบอมนะครับ มีเคียว มีเคมอนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวละครนะครับ ตัวละคร 207 วัน แล้วก็ไอตัวนี้อีก 38 ตัวนี้อีก 30 นะครับ ฝั่งแดงก็มีประมาณ 300 วันนะครับ มีประมาณ 260 270 วันนะครับ ประมาณ 280 อ่ะ แล้วก็ ฝั่งน้ำเงินมีประมาณ 230 กว่าวันนะครับ 240 วัน แล้วก็นี่นะครับ หน้ากากหัวกะโหลก นี่นะครับ หน้ากากหัวกะโหลก 128 วัน แล้วก็หน้ากาก PBIC 95 วันนะครับ หน้ากากคิวปิด 30 วันนะครับ หน้ากากไฮบริดแมน 31 วันนะครับ แล้วก็หน้ากากอะไร PBIC PBTC 67 วัน Demonic 60 วัน Demonic 60 วัน Emperor 30 วัน แล้วก็ Cat นะครับ มี 88,140 รวมกับเชลอีกนะครับ รวมกับเชลอีก 4,970 ครับ เอา นะครับ นะครับ รวมกับเชลข้างนอกก็ 4,970 ก็ประมาณ 3,300 บาทนะครับ 3,300 ก็เติมในเกมก็ได้ประมาณ โห เยอะครับ <laughs> เติมไปเล่นนี่เป็นปีแล้ว พีฮอนฟีฟ่านี่ ผมไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างนะ ถ้าสนใจก็ ลองติดต่อผมมาได้นะครับ ขอเปิดที่ 5,000 นะครับ 5,200 นะครับ กันต่อไป 5,000 ครับ 5,000 นี่สุดๆแล้วครับ ของในเกมก็เหลือเยอะ ปืนโค้ดก็มี ควงขาวนะครับ ปืนโค้ดมีควงขาวกับ ไหนล่ะไอ้สัตว์ ปืน ควงเงินนะครับ ควงเงินกับ DSR 1 นะครับ สนใจก็ทักผมได้เลยนะครับ ขอเปิดราคาที่ 5,000 wallet นะครับ ลดไม่ได้แล้วนะครับ 5,000 wallet นะครับ ลดไม่ได้ครับ ลดไม่ได้ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ